มันเป็นมีคล้ายๆอย่างเงี้ยกันในบางจุดนะมันจะคล้ายๆกันนะ ประเภทแบบว่า พอ มีลูกในบ้านเสียชีวิต ลูกสาว โดยมากจะเป็นลูกสาวนะ แล้วพอตายเนี่ย ก็จะไม่อยากเผา โดยมากจะเป็นตายในขณะที่ กำลังจะแต่งงาน แล้วก็บางครั้งก็ตายทั้ง แฟนคนรักอ่ะคนรักของลูกสาวอ่ะ นะครับ แล้วก็ ตัวลูกสาวตายปุ๊บพ่อแม่บางครั้ง ห่วง มีความรักจะเสียใจ double ทวีคูณว่าลูกกำลังจะออกเล่าออกเหย้าออกเรือนนะ แล้วก็อยู่ดีๆก็มาเสียชีวิตกระทันหันทำใจไม่ได้ ก็ยังไม่อยากให้ลูกเนี่ย จากไป โดยมากพ่อแม่เขาก็จะทำโลงแก้วเก็บไว้ในบ้าน มันเคยออกรายการดัง แล้วก็บางครั้งก็จะคล้ายๆกันนะคุณกัลยาหรือทุกคนเคยได้ยินเรื่องพวกนี้ใช่ไหม
เคยได้ยินค่ะ
แล้วล่าสุดก็มีรู้สึกว่าจะเป็นผู้ชาย มีอายุและบ้านรวย แล้วภรรยาเอ๊ะเดี๋ยวนี้ก่อนผู้หญิงตายหรือผู้ชายตาย น่าจะผู้หญิงตายภรรยาตาย รักเมียมากเลย ก็จะเก็บไว้ในบ้านอยู่ในโลงแก้ว แล้วก็จะเชิญนิมนต์พระมาทำบุญทุกอาทิตย์เลย รักมากนะแล้วก็เป็นคนที่มีฐานะ คือพวกนี้ผมก็มองว่าถ้ามันไม่ผิดกฎหมาย มีความสุขใช่ไหมก็ทำไป แล้วก็สิ่งที่นอกเหนือมาจากการได้อยู่กับ ศพ ซึ่งฉีดไม่ให้เน่าแล้วก็เก็บไว้ในบ้าน สิ่งที่ปรากฏต่อไปก็คือได้เจอวิญญาณผู้เสียชีวิต แล้วบางครั้งอย่างกรณีแรกที่ผมเล่าอ่ะผมจะเล่าคร่าวๆนะ ก็จะเป็นเรื่องของ มีคนอยู่คนหนึ่ง เขาบอกว่าเนี่ยสมัยพ่อเขาเนี่ยอยู่ในยุคนั้น นะครับแล้วก็ ไม่รู้เรื่องราว แล้วก็จะมีการรับจ้างว่าจ้างอ่ะเช่น ถ้าใครมาเฝ้าได้ จะมีรางวัลให้ หน้าที่ที่ต้องมาทำก็คือ อยู่ในห้องใกล้ๆตรงจุดห้องนี้ ให้นำอาหารให้ทำอาหารต้องทำอาหารเป็น แล้วก็เอามาวางไว้ นะครับแต่พอตกดึก ห้ามออกมาจากห้องเด็ดขาด ให้อยู่แต่ในห้อง ไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไร ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นห้ามออกมา ปรากฏ คนนี้เขาก็อยากได้รายได้เยอะสมมุติไป ได้วันละ อาชีพอื่นสมมุติว่า300อย่างเงี้ย อาชีพนี้ถ้าไปเอาลองงานเอา500เยอะกว่าแหละ ถ้าอยู่เกินอาทิตย์อยู่ได้ถึงเดือนเอาได้เป็นพันได้หลายพันอะไรเงี้ยก็เร้าใจใช่ไหม แต่ไม่เคยมีใครอยู่ได้นาน อยู่ไปสักระยะหนึ่ง ก็ ต้องออกไปกันหมด อยู่กันไม่ได้นะ ตอนนี้ก็มีอยู่คนหนึ่ง เขาก็ไม่รู้ที่มาที่ไปอะไรยังไงแต่เหมือนได้ข่าวมาว่าเนี่ย มาดูแลตรงเนี้ยนะ รายได้ดี แต่เขาก็จะไม่บอกว่าให้มาเฝ้าอะไร ก็จะแค่บอกว่างานมีแค่นี้แหละ เตรียมอาหาร นะแล้วก็ดูแลแต่จุดที่ต้องห้าม ก็ห้ามเข้าไปยุ่ง แล้วก็ห้ามขึ้นไป ได้ยินเสียงอะไรห้ามแอบออกไปดูให้อยู่ในห้องนี้ นะครับ พอถึงจุดหนึ่ง วันพระวันโกน ก็ได้ยินเสียง เหมือน มีเสียงเปิดประตู มีเสียงเพลงมาจากเสียงเพลงสมัยโบราณ ลอยออกมาจากในห้องห้องหนึ่ง ตอนนี้คนที่เขาไปเฝ้าเนี่ยเขาก็มองว่าเฮ้ย เอ้าตัวเองลืมปิดไฟหรือเปล่า ก็กลัวว่าเดี๋ยวจะโดนตำหนินะ ในความสะเพร่าในการไม่ดูแลให้ดี เขาอ่ะก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องผีเรื่องอะไร เขาก็ออกไป พอออกไปปุ๊บ ก็ไปณจุดตรงนั้น สวัสดีคุณยิ่งยงยอดบัวเงินครับผมยินดีต้อนรับนะครับ เชื่อว่าคุณยิ่งยงยังมีเรื่องผีอยู่นะครับคนที่ชาติต้องการนะครับเชิญนะครับห้องนี้ต้องการอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ปรากฏว่า วันนั้นเขาก็ได้ยินเสียง เขาก็จะออกไปดูเขาก็แอบดูเดินขึ้นไปดูนะ มันก็ได้ยินเสียงเหมือนโซ่เนี่ยที่คล้องห้องที่ปิดไว้ มันมีการเปิดออก นะครับ ได้ยินเสียงประตูเปิด มีเสียงเพลงโบราณ คนนี้เขาก็ เลยเข้าไปดู เดินเข้าไปที่ห้องนั้น ปรากฏว่า สิ่งที่เขา ก่อนเข้าไปถึงเขาก็ได้ยินเสียงว่า จะมาทำอะไร เขาก็เห็นมองเข้าไปในห้องเนี่ย เขาก็มองสายตาไปก่อนจะได้ยินเสียงจากผู้หญิงคนหนึ่งเรียกเนี่ย เขาก็เห็นมีแก้วแหวนเงินทองอยู่ในโลงแก้วด้วย นะเขาก็สนใจไงว่าในห้องอะไรมันมีอะไรอีกก็อยากจะเข้าไปดู แต่ความที่เขาก็คงไม่กลัวผีเพราะว่าเป็นคนทั่วไปเนี่ย เห็นโลงลักษณะเนี้ยก็ต้องปอดแหกกลัวช็อกกลัว แบบกลัวมากๆอ่ะต้องหนีออกไปแล้วใช่ไหม หลบลงไปแล้ว ก็บอกทุกคนนะการเจอโลงแก้วโลงอะไรมีศพอยู่ข้างในเนี่ย ถ้าคนใจแข็งคนไม่กลัวนี่มันก็ไม่กลัวมันก็เป็นไปได้นะ แต่สำหรับผมเล่นดนตรีไทยมา3 ปีก็เจอโลงมาเยอะเจอผีมาเยอะ แต่โดยมากโลงเขาก็ไม่ค่อยเป็นแก้วเท่าไหร่นานๆจะเจอเป็นจัดงานโลงแก้วสักครั้งนะ ให้คนเห็นศพนอนนะเนี่ย โดยมากจะเป็นศพพระ ศพคนน้อย แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นโลงปิดๆด้วยไม้ ถามคุณ กัลยาแตงโมคุณสมชาติ กลัวไหมถ้าอยู่ดูไปบ้านใครซึ่งเราไม่รู้จักและเดินขึ้นไปเจอโลงที่มีศพอยู่ข้างในครับ
ก็น่ากลัวนะถ้าอยู่ตามบ้านถ้าไม่ใช่พระเกจิอาจารย์ดัง
โอ้ยขนาดพระเกจิผมยังกลัวเลยคุณกัลยา ไม่ใช่เป็นคนทำความชั่วความเลวนะแต่มันรู้สึกหลอนๆไงไม่รู้ เคยไปพักวัดที่
ๆวัง
มีพระนอนอยู่ในโลงแล้วจะรู้ทันทีว่าพวกท่านศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม ตกดึกตกอะไรท่านก็จะมานะ
ใช่
แต่เคยเห็นปรากฏเคยเล่าไปแล้ววัดหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเนี่ยเคยเห็น
มามา
เขาจะมีโลงแก้วอยู่เอ้านี่พระเอามายืนกันนมัสการ พอดูเอ้าเฮ้ยมืดๆใครจะมาพอถามท่านก็จะไม่ค่อยตอบอะไรนะ พอสักพักมองที่หายไปแล้วเนี่ย แต่ก็พอจะอบอุ่นใจได้บ้างว่าท่านเป็นพระคงไม่มาหลอกตอนนั้นผมเป็นเด็ก แต่ถ้าเป็นบ้านคนซึ่งเราไม่รู้จักผีตนนี้ มันน่ากลัวนะจริงไหม หลอน
ใช่
อ่ะเดี๋ยวผมเล่าเรื่องเมื่อกี้ต่อปรากฏว่า ผีก็โกรธแค้นมีความไม่พอใจ ชี้หน้าว่าคนนี้ว่า จะเข้ามาทำไมมายุ่งอะไรจะมาขโมยอะไรหรอ คนนี้เขาก็ตกใจกลัว นะครับ และเขาก็ วิญญาณเนี่ยตอนแรกก็อยู่ข้างหลัง เขายังไม่ได้เข้าไปในห้องก็หายแวบไป ความที่คนนี้เขาไม่กลัวผี เขาก็อยากจะเข้าไปสำรวจว่าในห้องมีอะไรเขาก็เดินเข้าไป พอเดินเข้าไปปุ๊บผีเนี่ย ก็มีอิทธิฤทธิ์ สามารถหลอกแล้วก็ปิดประตูได้นะครับ คนนี้ก็ช็อกอยู่ข้างใน แล้วผีจากสภาพที่เป็นผู้หญิง ก็แปลสภาพเป็นหน้าเละๆเฟะๆนะครับแล้วก็ คนนี้ก็ช็อกแล้วก็ มีแบบห้อยหัวห้อยอะไรตามสไตล์ผีนะ สุดท้าย ตอนเช้าขึ้นมาปุ๊บ ก็มีคนที่เขาดูแลบ้านอีกทีหนึ่งมา ผู้ชายคนนี้ซึ่งได้รับค่าจ้าง อาสามาเฝ้าดูแลมาทำอาหาร ก็นั่งตัวสั่น อยู่ที่มุมห้อง นะครับ ก็เลยมีการช่วยเหลือพาส่งโรงพยาบาลเขาก็สติแตก นะ โดนผีหลอก แล้วก็ประวัติของบ้านนี้ก็คือว่าลูกสาว กำลังจะแต่งงานแล้วขับรถกับแฟน เกิดอุบัติเหตุ แฟนซึ่งเป็นผู้ชายตาย ส่วนผู้หญิง พอรู้ข่าวว่าคนรักตาย เท่าที่จำได้นะคือเขาก็ฆ่าตัวตายตาม พ่อแม่ก็เสียใจมากก็จึงเก็บศพไว้ในโลงแก้ว เพราะความรักลูกสาว เรื่องพวกนี้คุณกัลยาเคยได้ยินมันจะคล้ายๆกันเนาะ
กันค่ะ
อย่างอีกจุดหนึ่งก็ผมก็ได้ยินที่แถวนครชัยศรี ไม่ใช่นครชัยศรีทางถนนสายเก่า เพชรเกษม มันก็ออกรายการดังออกอะไรต่ออะไร เขาบอกคนขับมารถมาแถวนี้บางครั้งจะเจอ ก็จะได้เบอร์โทรศัพท์โทรเข้ามาแปลกๆเมื่อขับมาถึงจุดบ้านคนนี้ ซึ่งผมก็เคยอธิษฐานจิตว่า จะมีจริงหรือ ได้เบอร์โทรแปลกๆมาจริงๆพอคุยไปมีเสียงคุย แต่พอถามว่าเขาอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเขาจะไม่บอกนะ คือช่วงนั้นที่เป็นที่รู้กันคือว่า ใครได้รับสายเนี่ย จะโชคดี เขาจะมาให้เลขนะครับ ผมช่วงนั้นก็เป็นครูสอนเปียโน ขับรถมาทางนี้นานๆครับแต่พอขับเส้นนี้ทีไร ก็จะคิดถึงเรื่องนี้ แล้วพอถึงแยกที่เขาเล่าอะว่าบ้านคนเสียชีวิตและเก็บไว้ในโรงอยู่แถวเนี้ย เป็นผู้หญิงเช่นกันนะ ผมก็จะระลึกถึงแล้วผมก็จะแผ่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ไป และโดยนิสัยส่วนตัวบางครั้งก็จะนึกว่า จริงเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอ และแล้วพอถึงจุดหนึ่งก็ได้รับ เบอร์โทรแปลกๆเข้ามา ประมาณนี้เรื่องของผมจะเป็นประมาณนี้และบางครั้งก็อยากจะไปเจอไปพบนะ พอโทรไปเนี่ยถ้าจำไม่ผิด สมัยนั้นมือถือมันไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่หรือเริ่มมีบ้างแล้ว มันนานมากนานมาก ผมก็รู้สึกได้โทรไปสืบถาม ก็ได้ยินเสียงมีรู้สึกจะเป็นเสียงคุณป้าแก่ๆท่านหนึ่งโทรมาประมาณว่า คุณอยากจะมาเหรอ คุณกลัวผีไหม เขาจะพูดอะไรประมาณนี้แหละ ผมก็บอกว่าเอ๊ะทำไมพูดอย่างเงี้ย เขาก็จะไม่พูดอะไรเยอะนะ เขาโทรไปคุยกับคุณเหรอ อะไรประมาณนี้แหละ นะครับ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่คาใจส่วนตัวผมก็ ไม่ไปพิสูจน์ นะผมกลัวเป็นพวก โรคจิตหรืออะไรด้วยหรือเปล่าซึ่งถ้าไปผิดบ้านแล้วยุ่งเลย เพราะว่าบางข่าวเคยไปเจอบางคนก็อยู่ใกล้ๆกรุงเทพเนี่ยแหละ เป็นฆาตกรโรคจิตแอบแฝง ไปเจอโดยบังเอิญ ดีที่ผมไหวตัวทันและผมไม่ตามเข้าไปในบ้าน คือเคยขับรถหลง แล้วก็จะถามทางกลับ ปรากฏเจอคนเนี้ยออกมานอกบ้าน แล้วมันก็เหมือนแบบ นึกว่าผมอะเป็นคนส่งของ เป็นพนักงานส่งของแต่ผมก็ขับรถอะไรไอ้คนนี้บางครั้งมันเหมือนแบบเล่นยานะ ผมก็ไม่ได้ตามเข้าไป ถ้าตามเข้าไปนี่อาจจะโดนเก็บ หลังจากนั้นพอผ่านมาระยะหนึ่งหลายปีผ่านมา เฮ้ยคนนี้โดนจับมีข่าวผู้หญิงหายสาบสูญ ผมก็โอ้หน้าตาแบบนี้เราเคยเจอ นะครับ ก็ไม่ขอพูดว่าเขาเป็นคดีข่าวอะไรนะแต่ข่าวดังใหญ่ในประเทศเลยนะ ก็ถ้าเป็น หน้าที่พลเมืองดีผมเคยคุยอาจารย์เคยสอนมาสอนนักเรียนทุกคนเลยอาจารย์นะ เขาก็แม้แต่ตำรวจทหารอะไรถ้าใครได้ไปอบรมไปเจอเขาพูดสอนแนะนำ เชิญเป็นวิทยากรเขาจะบอกว่า ไอ้หนูทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายนักเรียนนักศึกษา ถ้าเราเห็นอะไรที่มันไม่ชอบมาพากล จะเป็นภัยต่อสังคมอย่าลืม แอบโทรแอบแจ้งเบาะแสนะ เพื่อสังคมจะได้อยู่เย็นเป็นสุขประมาณนี้นะครับ อ่ะ เรื่องที่ผมเล่าก็ประมาณนี้นะสองเรื่องเป็นเรื่องที่ เคยพบเจอแล้วก็เคยฟังมานะครับ แต่ในละเอียดไม่ขอลงระบุเพราะว่าอะไรเรื่องมันคล้ายๆกันนะ ก็เวลาฟังเขามาคุณกัลยาเคยไหมเวลาฟังเขาเล่าเรื่องผีเคยไหมประเภทแบบว่า เฮ้ยมันจะจริงเหรออะไรเงี้ยเคยคิดไหม
เคย
เพราะว่าบางช่องรายการที่เขาทำ คลิปทำแคปทำอะไรต่ออะไร มันเยอะมากเลยจะผีเยอะขนาดนั้นเลยเหรอใช่ไหม
ใช่
แต่บางครั้งเขาไม่บอกไงว่ามันเป็นเรื่องผีจริงหรือไม่จริงเขาไม่ได้พูด เขาอาจจะนั่งแต่งนวนิยายผีแล้วเอามาเล่าก็ได้ใช่ไหมครับ
จริง
ผมไปดูในแอปแดงบางช่องโอ้โหเยอะจังเลย มันจะเยอะขนาดนี้เลยหรือ แล้วเขาก็ออกแทบทุกอาทิตย์ทุกวันอะไรต่ออะไร บางครั้งมันก็ น่าคิดอยู่นะ ในการจะสัมภาษณ์คนเอามาเล่านี่อย่างผมทำมา1
อืม
ปีคุณกัลยาได้ยินคนมาเล่าประมาณกี่คนครับ
เยอะค่ะ
แต่เรื่องผีคนก็เจอเยอะนะ ถ้าเอาเรื่องพวกนี้มา รวบรวมเรียบเรียงไปทำเป็นแอนิเมชัน มันได้หลายเรื่องนะ ฉะนั้นที่ดูเขามาก็เป็นไปได้2อย่าง1อาจจะจริง2อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่จริง นะครับ แต่ถ้าเกิดรายการที่เป็นเรื่องผีจริงโดยมากแต่ต้นๆเลยเขาจะต้องบอกว่า เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง อะไรประมาณนี้นะถ้าเป็นเรื่องผีจริงๆนะ อย่างช่องผมเวลาผมเล่าเรื่องจริงผมก็จะยืนยันแทบทุกเรื่อง แต่ที่ผมเล่ามาก็จริงทุกเรื่องแหละเพียงแต่ว่าไอ้ที่อาจจะคลาดเคลื่อนบ้างคือถ้าบางเรื่องเป็นความทรงจำในวัยเด็ก ซึ่งมันนานมากๆเนี่ย ก็อาจจะ เดี๋ยวเสียงสะท้อนเดี๋ยวปิดคุณสมชาติจะหลับไปแล้ว ก็อาจจะ มีคลาดเคลื่อนสักเล็กน้อยไม่เยอะนะ ประมาณนี้ อ่ะก็ผมก็วันนี้เล่าสัก2เรื่องพอ